พี่ครับพี่ครับ มีงบ สองพัน นิดๆ อยากได้คีย์บอร์ด Mechanical ขอไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่ แล้วก็มี knob ด้วยเอาไว้แบบปรับเพิ่มลดเสียงได้
ขอมีจอ ที เอฟ ที ด้วยพี่อยากเอาไปใส่ไฟล์ GIF แบบเก๋ๆ ถ้าไร้สายด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยพี่เอาแบบไม่มี delay นะ แล้วตัวคีย์บอร์ดต้องแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย
เอ่อ น้องมีงบเท่าไหร่นะคะ มีงบ สองพัน กว่าๆค่ะพี่ พอมีไหมครับ มีค่ะกับ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Pro Mechanical มีสเปคครบทุกอย่างในงบราคาน่ารัก จะน่าใช้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเฟซมาขายแทนไอเด็กนี่ให้ฟังกัน ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับเฟสและ Ajazz AK820 Pro สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างกดไลค์กดแชร์กดติดตามเริ่มใน section แรกกับการแกะกล่องค่ะ ไปกันอย่างเร็วๆของด้านในที่ให้มาจะมีตัวคีย์บอร์ด อันนี้ main หลักของเราอยู่แล้ว มีใบคู่มือสอนการใช้งาน Quick Guide การกดปุ่มต่างๆ ส่วนสายการเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี Type A to Type C วัสดุยางความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตร แล้วก็ยังมีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ ทู in วัน มาให้อีกด้วย ซึ่งตัว Ajazz AK820 Pro เป็น Mechanical Keyboard เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีปุ่มทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ปุ่ม แล้วก็ยังมี knob มาให้อีกด้วย ความพิเศษในรุ่นนี้คือเขาจะมีจอ ที เอฟ ที จิ๋วมาให้ขนาดอยู่ที่ประมาณ สองคูณสอง เซนติเมตร สามารถไว้ใส่ภาพไฟล์ GIF ดุกดิกน่ารักไปมา แล้วยังสามารถดูสถานะไม่ว่าจะเป็นวันที่สถานะการเชื่อมต่อปริมาณแบตเตอรี่ รวมไปถึงว่าเรายังสามารถตั้งค่าคีย์บอร์ดแบบเบื้องต้นได้ด้วยหากใช้ควบคู่กับ knob ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหมดไฟ การตั้งค่า layout ของตัวคีย์บอร์ด การตั้งค่าภาษาต่างๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ผ่านโปรแกรม แต่จริงๆโหลดโปรแกรมมาเนี่ยก็จะใช้งานได้ดีมากกว่านะคะ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคน แล้วก็ตัว knob เนี่ยยังสามารถใช้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติ แต่ว่าข้อสังเกตของน้องคือจะมีความลื่นนิดนึง ถ้าเกิดเราเผลอหมุนเร็วๆเนี่ยมันอาจจะเลยค่าที่เราต้องการจะปรับได้ แต่ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแต่อย่างใดค่ะ แจ้งเป็นข้อมูลไว้เฉยๆ สำหรับซีรีส์ เอ เค แปดสองศูนย์ Pro จริงๆ เขาจะมีตัวราคา budget กว่านี้นั่นก็คือรุ่น เอ เค แปดสองศูนย์ หน้าตาโมเดลเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่ารุ่น Pro จะถูกอัปเกรดให้สามารถใช้งานไร้สายได้ แล้วก็มีจอแถมมาให้ด้วยนั่นเอง ฝั่งข้างๆปุ่ม Enter เขาจะมีไฟ Indicator มาให้ สาม ดวง เอาไว้ดูสถานะปุ่ม Cap Lock Win Lock แล้วก็ไฟแจ้งเตือนแบตหมด หากมีไฟกระพริบสีแดงรัวๆ แปลว่าต้องรีบชาร์จได้แล้วเพราะน้องกำลังแบตหมด สำหรับเรื่องของสีสันจะมี สอง ดีไซน์ให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Starry Night สีดำเทาตัดกับสีเหลือง หรือจะเป็น Mountain Mist สีขาวม่วงตัดสีฟ้าน่ารักมุบมิบเหมือนที่กำลังรีวิวอยู่ในคลิปนี้นั่นเอง ฝั่งของงานประกอบค่ะตัวเคสจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส มีการตัดขอบมนมาให้ จะได้ดูมีลูกเล่นนิดนึง ส่วน Top Case กับ Bottom Case จะมีการแบ่ง layer อย่างชัดเจนนะคะ ในฝั่งของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ย ให้มาเป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่อง ซึ่งจะวางมาเกือบกลางตัว body เฉียงไปทางขวานิดนึงนะคะ ส่วนพวก Toggle Switch ไว้ปรับโหมดการเชื่อมต่อจะย้ายไปอยู่ที่บริเวณด้านหลังหมดเลย แล้วปรับได้ค่อนข้างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดการใช้งาน การปรับ Layout ของตัวคีย์บอร์ดให้รองรับ Windows หรือว่า Mac สามารถมาปรับได้ตรงส่วนนี้ แล้วก็ยังมีที่เก็บ ยู เอส บี Receive มาให้ด้วย ส่วนขาสามารถปรับเพิ่มได้อีก สอง ขั้นด้วยกัน แล้วก็ให้ feet กันลื่นมา สี่ มุมครบๆ ส่วนน้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดค่ะจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบ กรัม สามารถย้ายไปใช้ในพื้นที่อื่นๆได้ แต่ถ้าเกิดแบกไปด้วยเนี่ยเฟดว่าก็น่าจะพอมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะ ฝั่งของ keycap มีการตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตามโทนสีที่เพื่อนๆเลือกอย่างที่บอกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Starry Night หรือว่า Mountain Mist ก็ตาม เฟดว่าสีของตัว Mountain Mist อะหวานเจี๊ยบมากทุกคน หากซื้อให้สาว หรือว่าซื้อใช้เองเป็นสายหวาน ก็น่าจะถูกใจกันหมดนะคะ ส่วนวัสดุของตัว keycap ค่ะจะใช้เป็นพลาสติก พี บี ที ทำฟอนต์ ink แบบ Double Shot หากเป็นฟอนต์ไทยจะเป็นการยิงเลเซอร์แบบธรรมดานะคะ แต่ในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปแล้วรู้สึกไม่ชอบสามารถหาซื้อ keycap เซตอื่นมาเปลี่ยนใส่ได้นั่นเอง ส่วนเรื่องระบบการเชื่อมต่อรองรับเป็นแบบ tri-mode เลย ไม่ว่าจะเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่าบลูทูธ โดยตัวบลูทูธเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง สาม อุปกรณ์ หากจะเชื่อมต่อโหมดไหนเนี่ยก็ต้องไปสวิตช์ toggle ที่บริเวณใต้ล่างเคส ส่วนขั้นตอนของบลูทูธเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมาหน่อยค่ะ เพราะว่าเราต้องกดเลือกโปรไฟล์ฟังก์ชันบวก Q W E ค้างไว้ประมาณ สาม วิ แล้วก็ pairing กับอุปกรณ์ที่ต้องการจะเชื่อมต่อได้เลย แต่หากใครใช้ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เสียบ ยู เอส บี ดี ซี ไปแล้ว แล้วอ้าวใช้งานไม่ได้ให้กดฟังก์ชันบวก R นะคะ น้องก็จะดึงสติโหมด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กลับมานั่นเอง ด้วยความที่เขาเป็นเคสพลาสติก ก็ไม่มีเรื่องอะไรน่ากังวลในเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อนะคะ ใช้เล่นเกมได้ พิมพ์งานได้ ถือว่าเสถียรดีเลย ตัวแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะ ใช้งานไร้สายได้ถึง ร้อย ชั่วโมง หากเปิดไฟอาจจะกินแบตหน่อยค่ะ เหลือประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่พึงพอใจได้อยู่ ถัดมาที่เรื่องของ Switch Mechanical ด้านในจะใช้เป็นของแบรนด์ Ajazz เองเลย มีชื่อว่า Flying Fish หรือว่าแปลว่าปลากำลังบินหรือเปล่า ตัวนี้ค่ะเป็น Switch Linear มีแรงต้านนิ้วอยู่ โทนสีก็มาโทนน่ารักเลย stem ของเขาจะเป็นออกสีฟ้าๆนะคะ เข้ากับสี keycap เซตอะไรต่างๆที่เฟซเลือกมาใช้มากๆ ให้ feeling กำลังดี ใช้น้ำหนักกดนิดนึง เสียงไม่ได้ดังมากนะคะ แต่ถ้าเกิดพิมพ์กดแรงๆ เสียงดังๆ มันเกิดจากการที่ตัว keycap กระทบลงไปที่ตัวสวิตช์เนาะ เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่อยากเอาไว้เล่นเกมในช่วงยามดึกไม่อยากรบกวนใครมาก หรือว่าคนทำงานในออฟฟิศสวิตช์ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเลยค่ะ ทางทีมของเฟสทำ sound test ไว้ให้แล้วเรียบร้อย สามารถ skip ไปฟังในช่วงนั้นกันได้ หากเป็นในเรื่องของการ customize ก็ให้มาจุใจเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ hot swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้รองรับทั้ง สาม pin แล้วก็ ห้า pin วางไฟมาแบบ South Facing Switch อีกต่างหาก ตัว mod โฟมด้านในก็มีทำมาให้แล้วเรียบร้อย และตรงนี้ใช้เพจเป็น พี ซี มีการตัด flex cut มาให้ ซึ่งก็จะมีความยวบนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างแบบ gasket อีก โดยโทนเสียงจะออกไปทางทุ้มหรือว่าต๊อกนะ แต่ว่ายังมีความโป่งอยู่บ้าง หากใครต้องการจะให้เสียงมันแน่นมากกว่านี้ อาจจะต้องเปลี่ยนพวกชนิดโฟม หรือว่าทำบริเวณใต้ล่างเคสให้แน่นมากขึ้น อาจจะได้โทนเสียงที่ดีมากขึ้นตามไปด้วย โดยรวมถือว่าสเปคด้านในเนี่ยให้มาค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ แล้วตัวไฟ backlight นั้น ถ้าไฟไม่วิบวับก็คงไม่มีแรงพิมพ์ ก็เลยจัดมาให้เป็นตัว Full อาร์ จี บี ปรับได้ถึง สิบเก้า โหมด ซึ่งโหมดไฟเพื่อนๆสามารถเลือกกดเปลี่ยน preset ได้ตามใจเลยนะคะ หรืออยากจะตั้งตามรายคีย์แบ่งโซน โหมดไฟตามเสียงเพลง แนะนำว่าให้โหลดโปรแกรมมาใช้นั่นเอง โดยตัวโปรแกรมค่ะจะรองรับแค่การใช้งานผ่าน Windows เท่านั้น เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งผ่านการเสียบสาย แล้วก็ผ่าน wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยสะดวกมากๆ แต่ว่าบลูทูธยังไม่รองรับนะคะ โดยด้านในจะมีเรื่องของ Key Mapping การปรับฟังก์ชันปุ่มต่างๆ เลือกการตั้งค่า macro อันนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างครบ ส่วนในเรื่องของการปรับโหมดไฟเนี่ยจะปรับได้ค่อนข้างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสว่าง ความไว เลือกโทนสี ในนี้ก็คือเลือกกดได้เลยนะคะ ฝั่งของการตั้งค่าไฟล์ GIF อยู่ในนี้อีกเช่นเดียวกัน ตั้งค่าไม่ยากนะทุกคน เลือกไฟล์ GIF ที่ต้องการแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปอาจจะรอสักนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดใครจะอัพไฟล์ GIF ต้องใช้โหมดเสียบสายเท่านั้น เพราะว่ามันต้องมีการอัปโหลดข้อมูล รวมไปถึงว่าการแต่งสีไฟรายคีย์เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะต้องใช้ผ่านการเสียบสายเท่านั้น ส่วนถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าแบ่งไฟตามโซน ตั้งค่าโหมดไฟตามเสียงเพลง อันนี้ต้องใช้ผ่านโปรแกรมถึงจะใช้งานได้ครอบคลุมมากกว่า ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าภาษา Key Response Time Sleep Time แล้วก็การรีเซ็ตการตั้งค่าต่างๆ ตัวโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ โหลดมาใช้กันได้ น่าจะนับเป็นอีกหนึ่ง Mechanical Keyboard Gaming สีสันหวานเจี๊ยบอีกหนึ่งตัวนะคะ เหมาะทั้งสายทำงานด้วย แล้วก็คนที่ชอบเล่นเกมด้วย มองว่าตัวไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่แย่นะทุกคน ใครที่ติดโซนตัวเลขก็กดตรงแถบด้านบนแทน ยังมี F-Row ให้ใช้งานอยู่ ถ้าเกิดคุณเป็นสาย programming ก็ยังกดใช้งานได้สะดวก หากเป็นฝั่งของการเล่นเกม ตัวคีย์บอร์ดมีการปรับไซส์ให้มันกระชับมากขึ้น มีพื้นที่ในการกวาดเมาส์ต่างๆ โดยรวมน่าใช้มากๆค่ะสำหรับเฟซหากใครสนใจน้อง Ajazz AK820 Pro ถือว่าค่าตัวไม่แรงนะ เมื่อเทียบกับสเปคต่างๆที่ให้มา อยู่เพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปี ใครกำลังมองหา Mechanical Keyboard ดีๆ ฟีเจอร์ครบสักตัวในราคาเบาๆ ก็ขอฝากคีย์บอร์ดตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะคะ ตอนนี้สั่งซื้อกันได้แล้วผ่านช่องทางของทาง Gamer Lab เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปมีหลากหลายช่องทาง รวมไปถึงว่าดาวน์โหลดลิงก์โปรแกรมด้วยถ้าเกิดใครซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ไปแล้ว หากใครชอบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย